สร้างบ้านมาแล้วขายไม่ได้เป็นเพราะอะไรหาคำตอบได้ในคลิปนี้ค่ะ จะบอกว่านี่คือเรื่องที่น่าปวดใจที่สุดเลยนะคะ ของคนที่ทำโครงการของคนที่สร้างบ้านขาย เพราะถ้าหากว่าเราอะลงทุนเงินค่ะไปกับการก่อสร้างการซื้อที่ดินการทำโครงการเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าพอสร้างบ้านเสร็จบ้านขายไม่ได้บ้านติดมือเนี่ยอันเนี้ยมันจะส่งผลอย่างหนักหนาเลยนะคะ ให้กับเจ้าของโครงการหนักหนาข้อที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือไม่มีเงินหมุนนะคะ กลับเข้ามาในระบบการที่จะไปต่อโครงการต่อไปเนี่ยก็ยาก นอกจากนี้นะคะ บ้านก็โทรมค่ะ ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานะคะ เรียกได้ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยตามมาเยอะเลยค่ะ รวมไปถึงดอกเบี้ยกรณีที่เรากู้ธนาคารด้วย ยิ่งนานวันเข้าไปนะคะ ถ้าหากว่าขายไม่ได้ ดอกเบี้ยก็จะตามเป็นเงาเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังประสบปัญหาสร้างบ้านมาแล้วขายไม่ได้ เชื่อเลยค่ะว่าตอนนี้มีความเครียดมีความกังวล เผลอๆกำลังเอามือก่ายหน้าผากอยู่อย่างแน่นอนนะคะ แต่การใดๆค่ะทุกคนถ้าว่าเราต้องการที่จะก้าวข้ามทุกปัญหาไปได้ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก่อนเลยคือเราต้องรู้ก่อนค่ะว่าสาเหตุของปัญหานี้คืออะไร ซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้บ้านขายไม่ได้เนี่ยเอาแค่หลักๆก่อนนะ ไม่รวมองค์ประกอบย่อยตัวอื่นนะคะ สาเหตุหลักๆมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวค่ะ สาเหตุข้อแรกนะคะนั่นก็คือตั้งราคาขายแพงเกินไป แพงในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าแพงกว่าโครงการอื่นๆอย่างเดียวนะคะ แต่แพงในความรู้สึกของลูกค้าค่ะ คือพอลูกค้าเข้ามาชมบ้านเนี่ยเขารู้สึกว่าบ้านที่เขากำลังจะซื้อบนทำเลที่เขากำลังจะได้รับเนี่ยไม่สมราคาค่ะ เลยทำให้ลูกค้าเข้าใจว่าบ้านหลังนี้ราคาแพงนั่นเอง ปัญหาข้อต่อมานะคะนั่นก็คือเรื่องของทำเลค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทำเลใกล้เมืองทำเลไกลเมืองทำเลชานเมืองมีลูกค้าของตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เราจะต้องเลือกประเภทบ้านเนี่ยก่อสร้างให้ถูกต้องและตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายให้ได้ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่จากทำเลอะค่ะ ก็จะเกิดขึ้นจากการที่เราอะสร้างบ้านบนทำเลนั้นๆแต่ผิดกลุ่มเป้าหมายค่ะ ไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เช่น เราสร้างทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะขับมอเตอร์ไซค์ แต่ทำเลอยู่ไกลๆเลยค่ะ อันเนี้ยเวลาที่เราสร้างขายมาแล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ ลูกค้าก็จะเลือกซื้อบ้านในทำเลที่ใกล้กว่าเดินทางสะดวกกว่าเป็นต้นค่ะ ข้อต่อมาข้อที่สามนะคะนั่นก็คือตัวแบบบ้านของเราเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ลูกค้า ยังไม่มีจุดเด่น ไม่มีจุดขาย ไม่มีจุดแข็งที่มากเพียงพอนะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขคือเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมอะไรบางอย่างเพื่อให้บ้านของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และสาเหตุข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมของโครงการเราค่ะ เวลาที่ลูกค้าจะดูบ้านเขาก็จะดูบริบทรอบๆนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ปลอดภัยไหมมีโจรขโมยไหมถนนหนทางทางเข้าออกเป็นยังไงนะคะเขาดูทั้งหมดเลยแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะมองข้ามไปค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าโครงการเราเนี่ยมีปัญหาอะไรเราก็ต้องหาทางแก้ไขค่ะ พบกับวิธีแก้ไขในคลิปต่อไปนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ